วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซ้อนุชกับบอสโจถึงกับน้ำตาไหลพรากเมื่อรู้ว่าได้ผู้กำกับคายอ้อคนใหม่เป็นคนนี้ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า ภวัตพนังคสิริผู้กำหนังผู้กำกับละครระดับมือโปรครับผลงานแต่ละเรื่องนาคปรกอรหันต์ซัมเมอร์หลุดสีหลุดตีสางหกตายท้าตายรับรางวัลสุพรรณหงส์ผลงานละครอีกหลายเรื่องบ่วงเพลิงสีรุ้งมอจุราชสีน้ำผึ้งบารจันสวยเลิศเชิดโสดบุพเพสันนิวาสและอีกหลายเรื่องหนังคายอ้อเลือกผู้กำกับจริงครับแนวนี้เข้าทางผู้กำกับคนนี้เลยครับสุดยอดครับดังปังแน่นอนครับ คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า บารมีของพ่อลูกคู่บุญจริงๆคายอ้อเลือกผู้กำกับจริงๆอีลาบอกว่าขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์ผู้กำกับเด้อจ้าสุดยอดมาก คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า พี่ใหม่ภวัตพนังคสิริผู้กำกับหนังเรื่องนาคปรกยุค เก้าสิบ ตอนนั้นเต๋าสมขายแสดงคนนี้ตื่นสุดยอดผู้กำกับหนังแนวลึกลับแนวไสยเวทคาถาอาคมมาถูกทางแล้วบอสโจรับรองดัง หนึ่งพัน ล้านแน่ๆคอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า จะทำทั้งทีจะลงทุนทั้งทีก็ทำโปรเจกต์ยักย้ายไปเลยบอสโจสถิติสับเรือเจ็ดร้อยล้านธี่หยด เจ็ดร้อยสี่สิบล้านหลานมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคายอ้อต้องลุ้นกันยาวๆงานนี้ อย่างน้อยก็สักห้าร้อยล้านอัพแต่ขอให้ไปถึง หนึ่งพัน ล้าน เชื่อฝีมือผู้กำกับท่านนี้มาก หนึ่งพัน ล้านแตกแน่นอน หลักร้อยล้านพันล้านแน่นอน พ่อก็โชคดีลูกก็โชคดีในวันที่ ยี่สิบสี่ ให้รวยๆรวยๆปังๆคายอ้อหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ล้าน ฟันธง คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า นี้แหละคือวัฒนธรรมลูกสาวสิ่งที่โบนาเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้ว นึกถึงอีลาให้สัมภาษณ์จะดีขึ้นอยู่กับคนประพันธ์และผู้กำกับ คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า ระดับผู้กำกับบุพเพสันนิวาสคายอ้อต้องไม่ธรรมดาหนังเรื่องนี้เลือกคนทำจริงๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งยกอ้อยอครูคือสืบสายถ่ายทอดศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่น จากแถนสู่ชนคนอีสานนอคายอ้อผีฟ้าพญาแถน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คายอ้อภาพยนตร์เรื่องนี้ดังปังแน่นอนฐานแฟนๆ FC สาวน้อยแฟนๆ FC อีหลาน้อยมีแต่ของจริงของแท้ที่มีอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกอีหลาน้อยสิพาพ่อโจรวยแน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดเลยดีใจด้วยนะคะบอสโจกับซ้อนุชกับคณะทุกๆคนแล้วผู้กำกับใหม่ขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจจาก FC บอสโจน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจเสียงพ่อการใช้ FC ทุกๆคนในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผู้กำกับหนังหน้าปกละครอเจ้าธรรมดาที่ไหนสุดยอดครับปังปังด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 ัง ผมคอหนังแทบไม่ดูละครเลยหน้าปกขาดทุนเท่าไหร่ สามสิบห้าล้านบาทผมว่าได้เยอะอายุนะครับถ้าเทียบกับสถานการณ์ในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมืองบ้านเมืองไม่ปกติปีห้าสามเรารอชมฝีมือผู้กำกับก่อนครับคุณคอนผู้กำกับระดับเคยทำกับค่ายหนังยักษ์ใหญ่สามงคลนะครับรอชมครับ วิเคราะห์จากเนื้อหาต่างจากสปรอที่เน้นวิถีไทยที่หยดที่เน้นดาราและเรื่องเล่าอ้อเจ้าที่เน้นยุคสมัยผสมผมว่าเรื่องนี้ยากอยู่ครับถ้าคิดว่าจะชูน้อง ซึ่งคนไม่รู้จักก็เยอะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจกับพ่อโจแม่นุชของอีเหล่าขอให้ประสบความสำเร็จ หนึ่งพัน ล้านตามคำพูดของลูกสาวเป็นอีกหนึ่งกำลังใจพลังเงียบ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดไปเลยครับหนุ่มโจได้ผกกหนังคนนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดอีหลีขอแสดงความยินดีนำเด้อครับหนุ่มโจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่าชอแสดงความยินดีกับบอสโจและซ้อนุชด้วยครับขอให้อุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีคายอ้อปังปังรวยรวยรวย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกสาวบอกพ่อการชัย สี่สิบสอง ล้านเปิดตัวผู้กำกับคนใหม่วันที่ ยี่สิบสี่ หวยลาวออก สามร้อยยี่สิบสี่คายอ้อของจริงแผงฤทธิ์แล้วคายอ้อปังปัง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดเลยค่ะดีใจกับบอสเป็นอย่างยิ่งดีใจมากๆเลยที่ได้ผู้กำกับมากความสามารถขนาดนี้อีหลาน้อยสิพาพ่อจับ หนึ่งพัน ล้าน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยินดีด้วยอย่างสุดๆซึ้งที่ได้ผู้กำกับมือทองมือโปรจริงๆขนลุกกับความสำเร็จที่จะตามมาในอนาคตสุดยอดมาก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีครับบอสโจคุณพ่อน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมซ้อนุชคุณแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับผมเป๊ปซี่ขับรถสามล้อเครื่องแสดงความยินดีต้อนรับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อด้วยครับขอบคุณครับผม หนึ่งพัน ล้านบาทแน่นอนครับบอสคุณพ่อน้องอุ๋งอิ๋งครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อุ๋งอิ๋งผู้มีวาจาสิทธิ์บอกพ่อการชัย สี่สิบสอง ล้านออกลาวซะงั้นเสียดายจริงๆมาลุ้นฟังผู้กำกับคายอ้อต่อก็เปิดตัววันที่ ยี่สิบสี่กคออกลาวพร้อมๆกับอีหลาพูดเลข สี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นเลขโชคดีแท้ยินดีกับบอสด้วยปังๆสุดยอดโดดๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจและภูมิใจที่คุณอภวัตและพี่เอียงได้เข้ามาร่วมสร้างและขยายความหมายความเชื่อของคายอ้อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ คำว่าคายอ้อคืออะไรมาดูกันว่าฝีมือผู้กำกับและฝีมือปลายปากกาเขียนบทจะออกมาทำให้คุณคุณเชื่อและศรัทธาได้แค่ไหนจะเดินเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสานหมอลำจะออกมาได้ดีขนาดไหน ชื่อเสียงผลงานมีการันตี รอบมาการกำกับหนัง คายอ้อ ขอบคุณบอสโจและทีมหุ้นส่วน ขอบคุณครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่นำวัฒนธรรมของคนอีสาน มาตีแผ่ทำหนังให้พี่น้องทุกภาคได้เห็นความรักความศรัทธาของคนอีสาน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คายอ้อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผู้กำกับคนนี้จะทำให้บอสโจกซอนุชและทีมงานคายอ้อดังหนึ่งร้อยล้านหาล้านล้านลูกสาวจะพาอีพ่อรวยๆ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า นาคปรกละครบุพเพสันนิวาสแล้ว นาคปรกได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยนะส่วนบุพเพสันนิวาสบอต้องพูดถึงของแซ่แล้ว พี่เอียงนี่ใครไม่รู้จักบอกเลยว่าคือป้านิ่มจากร่างทรงครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แม่นบอถูกข่อยกะถ้าหากบอถือข่อยกระบอเสียหลายข่อยเล่นเท่านี้กลับไปกลับมา ขอขอบคุณเทพพระธิดาเจ้านางน้อยอีหลาอุ๋งอิ๋งลั่นพระวาจาสามร้อยยี่สิบสี่ น้องตอบพ่อการชัยว่าขอสี่สิบสองล้าน หวยแล้วออกสี่สามสองสี่ออกเต็มๆแป๊ะๆด้วยวาจาอันศักดิ์สิทธิ์จากเทพพระธิดาผู้สูงส่งอุ๋งอิงอิง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผู้กำกับคนนี้ของจริงระดับมือทอง ขอให้หนังเรื่องคายอ้อ ทำรายได้ หนึ่งพัน ล้านล้านล้านคสาธุ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจกับบอสโจสนุชด้วยค่ะได้ผู้กำกับพวัฒน์พนังคสิริสุดยอดมากค่ะขอให้หนังคายอ้อทะลุหนึ่งร้อยล้านขึ้นไปค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ป้าสดสอสอ ดีใจด้วยนะครับบอสโจซอนุชและทุกชีวิตของทีมงานของบอสโจ ที่ได้คนเก่งมากฝีมือมากำกับหนังคายอ้อ หนังเลือกคนคนเลือกหนังของแท้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดมากครับหนังเลือกคนจริงๆจริงๆครับเพราะว่าหนังคายอ้อเป็นหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับทางภาคอีสานโดยตรงครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อะไรคุณใหม่พวัฒน์พนังคสิริผู้กำกับละครโทรทัศน์ และผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังส่วนใหญ่จำแก่ได้ในนามผู้กำกับละครจ้างของบริษัทบรอดแคสต์ ที่ดังๆเลยก็บุพเพสันนิวาสถ้าเป็นประเภทหนังก็จะออกแนวลึกลับหนังผีประมาณนี้บอสโจเอ้ยเจ้าได้จับเงินพันล้านแท้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คายอ้อชื่อเพราะสะเทือนวงการอลลอกจะถล่มรายได้ที่จะประเมินมิได้การรอคอยคือการตอบรับกว่าทุกๆๆเรื่องถล่มทลายที่จะประเมินไม่ได้คือฉายกี่รอบแฟนยังแน่นทุกรอบทั่วโรงฉายต่างประเทศว่าให้แปลภาษาอักขรที่บอลระยายตามตอนตอนได้สำรวจรับรองทะลุฝีมือหกกอ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ